เสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่เราจะได้แจกขนมให้กับ น้องๆนักเรียนทุกๆคนนะครับในวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนจักรวงวิทยาท่านอภิสิทธิ์ชัยพร ท่านกำนันประการคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะครูบุคลากรของโรงเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจักรวงวิทยา และก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปะอุงนะครับ ตลอดทั้งท่านรองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตาสุด นะครับท่านปริศสารทองนะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจักรให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ในวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และก็ได้รับอาเกียรติสูงสุดนะครับจาก ก็ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนทุกภาคส่วน และก็ ทางเจ้าหน้าที่อปพรนะครับท่าน ก็ได้อนุเคราะห์ในการมาบริหารดูแลพี่น้องนะครับ ในการจัดระเบียบ